เมื่อสังคามารตาได้ฟังคำพูดของวิหยาสกรรม ก็บังเกิดความสะเทือนใจ ราวถูกคมตรีเพชรแทง จึงร้องทักด้วยความโกรธว่า เจ้าคนไพลินต้องการรู้อะไรหรือถึงถามมากนัก ถ้าเจ้าต้องการสิ่งใดก็มาเถิด อย่าชักช้าให้มากความ พลางขยับปลายทวนและขับม้าเข้าประชิดคู่ต่อสู้ แล้วกล่าวต่อว่าคำพูดของวิหยาสกรรมหยาบคายยิ่งนัก หากต้องการสิ่งใดก็ถือว่าเป็นญาติกันได้ แต่ถ้าคิดจะแข่งขันก็พร้อมจะประลองฝีมือให้เห็น ทั้งสองจึงรำทวนเข้าประชันแทงฟาดกันอย่างรุนแรง จากนั้นสังคามารตาขับม้าหลอกล่อ หลบหลีก กับทวนฟาดซ้ายขวาอย่างคล่องแคล่ว ขณะเดียวกันวิหยาสกรรมก็ตั้งท่าทวนอย่างแข็งแรง รำเป็นจังหวะงดงาม สังคามารตาก็รับมือ ปัดป้อง แล้วผลัดเปลี่ยนท่าฟาดแทงตอบ ทั้งสองขับม้าเข้าประจันกันรวดเร็ว ไล่ทวนรับและสวนอย่างไม่พลาดพลั้ง ชิงกันรุกผันเปลี่ยนกระบวนท่าไม่หยุด เป็นการดวลที่เข้มข้นและสูสี วิหยาสกรรมและสังคามารตาต่างรุกไล่ประชิดคุบวงกันบนหลังม้า วิหยาสกรรมจึงเร่งพลังเข้าประจันหมายหักศัตรูให้พ่าย ทวนของเขาว่องไวและแม่นยำไม่พลาดเป้า เขาขับม้าเป็นวงเพื่อชิงจังหวะ พุ่งแทงพลางเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็ว หมายมุ่งสังหารศัตรูให้สิ้น ฝ่ายสังคามารตารับมือเต็มกำลัง แต่ด้วยกลลวงของวิหยาสกรรมทำให้เสียท่า ฝ่ายวิหยาสกรรมรำทวนอย่างลวงหลอก จนสังคามารตาเผลอหลงใหล จากนั้นหมุนม้าเข้าประจันกันจนสามารถแทงลอดเกาะถูกตัวศัตรูได้ สังคามารตาเสียหลัก ถูกแทงถลำและตกจากหลังม้า เมื่อท้าวกะหมังกุหนิงเห็นโอรสถูกอาวุธก็โกรธจัดจนแทบคลุ้มคลั่ง จึงแกว่งหอกคู่และขับม้าเข้าจู่โจม หมายสังหารสังคามารตาทันที ไม่คิดรั้งรอใดๆ
เมื่อนั้นพระสุริยวงศ์ผู้เป็นเชื้อสายเทวัญก็เห็นว่าศัตรูกำลังรุกไล่อนุชาของพระองค์ จึงรีบขับม้าพุ่งออกไปขวางทาง และใช้หอกทรงของพระองค์พุ่งสกัดศัตรูฝ่ายตรงข้าม ส่วนฝ่ายระตูก็รับการโจมตีพลางหลบพลางคล่องแคล่ว พระสุริยวงศ์จึงชักม้าขึ้นตั้งท่าพร้อม สะบัดม้าให้โยกย้ายหลบหลีกอย่างมีชั้นเชิง เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงก็ขับม้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว ท่าทางคล่องแคล่ว กลับตัวใช้หอกพุ่งใส่พระสุริยวงศ์เป็นระยะระยะ ระเด่นมนตรีคอยป้องปัดให้พระสุริยวงศ์ ผลัดกันรุกผลัดกันรับอาวุธไปมาอย่างสูสี ต่อมาพระสุริยวงศ์ผู้เป็นเทวัญก็ยั้งม้าไว้ ไม่รีบรอต่อสู้ และทรงคิดว่าระตูผู้นี้มีฝีมือยอดเยี่ยมมาก ทั้งกล้าหาญและใช้อาวุธได้อย่างชำนาญ การจะสังหารบนหลังม้าคงทำได้ยาก พระองค์จึงคิดว่าควรลงมาตีกระบี่บนพื้นจะเหมาะสมกว่า และคงสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น คิดดังนั้นพระองค์จึงร้องบอกท้าวกะหมังกุหนิงว่า เราสู้กันบนหลังม้าก็กล้าหาญทั้งคู่ แต่หากจะสู้กันให้รู้ฝีมือจริง จงลงสู่พื้นดินและตีกระบี่กันเถิด กล่าวจบพระองค์ก็ลงจากหลังม้า ชักกระบี่ออกมาร่ายรำท่าอย่างสง่างาม หมุนเวียนและตั้งใจเข้าประหัตประหาร ท้าวกะหมังกุหนิงผู้รุ่งเรืองศรีก็กระโดดลงจากหลังม้าโดยไม่ลังเล แล้วรำกระบี่เตรียมท่าฟันและแทงประปราย เพื่อยั้งเชิงก่อนจะผันตัวหลบแล้วกลับมาจ้วงกระบี่ใส่พระสุริยวงศ์อีกครั้ง พระสุริยวงศ์ผู้กล้าหาญก็เปลี่ยนท่ากระบี่เข้าสู้ ก้าวเท้าเข้าประชิด แล้วแทงท้าวกะหมังกุหนิงพร้อมฟันซ้ำ แต่ผิวหนังของท้าวกะหมังกุหนิงไม่เป็นรอยแม้แต่น้อย เพราะทั้งสองต่างมีฤทธิ์อำนาจมหาศาล เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงผู้ห้าวหาญก็แกว่งกระบี่เข้าประจัญบานอย่างไม่หวั่นไหว ไม่ยอมถอยต่อสู้กับพระสุริยวงศ์อย่างกล้าหาญเช่นกัน
เริ่มขึ้นด้วยการแทง ทะลวง และจ้วงฟันในทันที กระบี่ต่อกระบี่เข้าปะทะกันอย่างรุนแรง ระเด่นมนตรีทรงหลบหลีกการกระทบกันของอาวุธทำให้เกิดประกายไฟแวววาวปกคลุมไปทั่วบริเวณ ครั้นถึงตอนนั้น อิเหนาทรงพิจารณาเห็นว่าระตูต่อสู้ได้อย่างมีศักดา ท่วงทีในการหลบหนีและเข้าโจมตีนั้นว่องไวเป็นเลิศ เป็นการยากที่จะยืดเยื้อการทำยุทธด้วยกระบี่ต่อไป เราจำต้องสังหารเขาด้วยกริชเท่านั้น ทรงคิดพลางก็ชักกริชอันทรงฤทธิ์ออกมา พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนระตูภูมี เพลงกระบี่นั้นสิ้นเชิงแล้ว เราทั้งสองต่างไม่แพ้ฤทธากัน มารำกิ๊ดสู้กันเถิด ตรัสจบก็กวักพระหัตถ์เรียกระตูเข้ามาในทันที เมื่อท้าวกระหมังกุหนิงได้ฟังคำท้าก็ชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพลงกิ๊ดแห่งชวามาลายูนี้ ข้าก็มีความรู้สันทัดไม่ขัดสน ทรงคิดแล้วก็ชักกิ๊ดออกมาร่ายรำ เยื่องย้ายบิดผันอย่างงดงาม พระหัตถ์ขวาทรงกุมกริชอย่างสง่างาม ส่วนพระหัตถ์ซ้ายทรงถือผ้าเช็ดหน้าไว้ แล้วจึงเข้าปะทะประกิ๊ดกับอิเหนาด้วยฤทธานุภาพ ในระหว่างการต่อสู้ ระเด่นมนตรีทรงร่ายกิ๊ดติดตาม หลบหลีกป้องกันตัวอย่างว่องไว ไม่ทรงย่อท้อหรือครั่นคราม ทรงผลัดผันหันออก กรอกกลับเข้ารุกไล่อย่างไม่หยุดยั้ง ทรงทำทีเย้ยหยันคู่ต่อสู้ตลอดเวลา พระองค์เห็นระตูถอยเท้าพลาดจังหวะ จึงทรงร่ายกิ๊ดแทงเข้าที่พระอุระจนทะลุถึงด้านหลัง ทำให้ท้าวกะหมังกุหนิงล้มลงด่าวดิ้นสิ้นกำลัง และมอดม้วยชีวันในบัดดล เมื่อนั้นระเด่นดาหยุนและกะหลัดตับปาตีผู้สูงส่ง รวมทั้งสุหรานากงผู้ทรงฤทธิ์เห็นระเด่นมนตรีชนะแล้ว ทั้งสามองค์ก็ส่งม้าเข้าสู่สนามรบ แทงระตูแม่ทัพและคนอื่นๆจนดับจิต เพื่อสังหารและผลาญชีวิตข้าศึกศัตรูให้สิ้น
พวกมันบุกเข้ามาหมดแล้ว อย่าหันกลับไป มุ่งหน้าไปที่ลำน้ำ เราต้องพาแม่ทัพออกให้ได้ ทัพเราสลายหมดแล้ว ยังไม่จบถ้าเรายังหายใจอยู่ ขี่ต่อไป
ระตูปาหยังกับระตูประหมันเห็นว่าคงจะเสียเปรียบที่รบสู้ไม่ได้ ไพร่พลก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก ต่างคนต่างหนีกระจัดกระจาย ระตูทั้งสองพระองค์เห็นว่าฝ่ายตนเสียเปรียบจึงรีบควบม้าหนีไปปลอมเป็นทหารปะปนเข้าไปในกองทัพ โดยไม่มีใครออกมารับหน้าสักคน บ่าวบางคนช่วยกันแบกนายวิ่งหนี ทิ้งเครื่องรางของขลังไว้เต็มไปหมด บางคนวิ่งหนีไม่สนใจความเจ็บปวด บางคนก็ถอดถุงใส่ข้าวกับเขาวัว บางคนก็วิ่งหนีเสียงพวกเดียวกันที่ตามมา บางคนถูกยิงที่ขาก็พยายามคลานหนีไปหลบซ่อน
คุกเข่าขอขอชีวิตด้วย ข้าไม่มีทางสู้แล้ว
เพคะ พวกเจ้าหนีข้ามสนามรบเพื่อรักษาแม่ทัพของเจ้า แต่สุดท้ายก็ถูกจับ ข้าอยากรู้ คนที่ยังยืนต่อคาบเจ้าได้คือผู้กล้าหรือคนโง่ แล้วแต่พระทัยจะทรงตัดสินปล่อยพวกเขาให้กลับไปกราบ
พอถึงค่ายที่พัก ท้าวปาหมันกับท้าวปาหยังจึงปรึกษากันว่าถ้าหนีก็คงหนีไม่พ้น ถ้าจะรีบหนีก็หนีเข้าค่ายไป พวกไพร่พลก็เกิดจะสับสนอลหม่าน บาดเจ็บล้มตายมากขึ้น จึงควรหาทางผ่อนปรนอันตราย ด้วยการเข้าไปอ่อนน้อมต่อข้าศึกผู้เป็นวงศ์เทวา จึงสั่งให้ทหารยกธงขอยอมแพ้ แล้วระตูทั้งสองก็ลงจากหลังม้า เดินมาพร้อมมหาดเล็กและเหล่าทหารอารักขาแน่นขนัดตรงเข้ามายังสมรภูมิที่ทำการรบนั้น ครั้นจึงแจ้งต่อเสนาบดีผู้ใหญ่ว่าทั้งสองเป็นน้องของระตูที่ตายไปแล้ว ตั้งใจจะมาขอเข้าเฝ้าแทนเบื้องพระบาท มหาเสนาตามะหง จึงพาระตูทั้งสองมาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์ วันทูลแจ้งคดี ตอนนี้ท้าวปาหยังกับท้าวปาหมัน น้องระตูผู้ที่เสียชีวิตมากราบพระมหากษัตริย์ ตอนนั้นทั้งสองพี่น้องระตูตัวสั่นอย่างหนัก ก้มกราบแล้วบอกลาพระมหากษัตริย์ได้เมตตาได้ปล่อยตัวไป
เริ่มต้นจากเมื่ออิเหนาได้รับฟังคำพูดของทูตหรือผู้แทนที่น้อมมาขออภัยแทนกษัตริย์ที่ก่อเรื่อง หรือแทนญาติที่ล่วงลับไปแล้ว อิเหนาได้ตรัสตอบอย่างมีเมตตาและสง่างามว่า เราจะไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรอีกแล้ว เพราะเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากใจที่โอหังและเป็นพาลของผู้ตายเอง จากนั้นอิเหนาจึงมีรับสั่งให้ผู้มาเจรจาจงนำเอาศพและเชื้อพระวงศ์ที่เหลือรอดทั้งหมดกลับไปยังเมืองของตนเสียเถิด และไปจัดการประกอบพิธีบูชาเพลิงและพิธีส่งสการให้เสร็จสิ้น โดยให้เชื้อพระวงศ์ในเมืองนั้นเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมหน้า หลังจากนั้นศพของวิยาสกรรม โอรสท้าวกะหมังกุหนิง ที่ถูกอิเหนาสังหารก็ถูกนำมายังพลับพลาของอิเหนา อิเหนาทอดพระเนตรศพอย่างเศร้าสร้อยและครุ่นคิด โดยทำทีเหมือนโกรธ แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงสาร พระองค์พิจารณาร่างกายของวิหยาสกรรมแล้วก็ใจหาย โอ้ หนุ่มน้อยผู้น่าเสียดายยิ่งนัก ร่างกายนั้นสง่างามดั่งเทวดา ผิวพรรณงามผุดผ่องดั่งทับทิม รูปทรงก็เพริศพร้อมและน่ารักยิ่ง ไม่ว่ามองส่วนใดก็ไม่ขัดตา หากวิหยาสกรรมผู้นี้เป็นบุตรของเรา หรือเป็นญาติวงศ์ในสายอสัญแดหวาด้วยกัน ก็คงได้รับตำแหน่งและเกียรติยศที่สูงส่ง ไฉนเลยจะต้องมาตายด้วยความประมาทและถูกสังหารอย่างน่าเวทนาเช่นนี้ หลังจากนั้นพี่เลี้ยงทั้งสองคนก็ได้โผเข้ากอดศพของวิหยาสกรรม และฟูมฟายคร่ำครวญด้วยความโศกเศร้าอย่างหนัก จากนั้นก็มีการกล่าวถึงสาเหตุของความพ่ายแพ้และการตายของท้าวกะหมังกุหนิง ซึ่งเป็นการกล่าวตำหนิด้วยความเสียดาย โอ้ พระองค์ผู้ทรงยศ ผู้มีพระเกียรติยศปรากฏไปทั่วแผ่นดิน ในสงครามทุกครั้งที่ผ่านมาก็ไม่เคยพ่ายแพ้แก่ผู้ใดเลย แต่ไฉนมาครั้งนี้จึงถึงแก่ความพินาศลงได้ สาเหตุเป็นเพราะพระองค์มีความเบาพระทัยและประมาทอย่างไม่สมควร ซึ่งเกิดจากความรักบุตร ผู้มีสิริโฉมอันแสนงามมากจนเกินไป จนทำให้ไม่สามารถหักห้ามใจและไม่เชื่อฟังคำทัดทานของผู้ใดเลย อิเหนายังคงรำพึงถึงวิหยาสกรรมต่อไปอย่างน่าสงสาร อนิจจาวิหยาสกรรมเอ๋ย เจ้าต้องทิ้งความรักที่มีแต่หลัง เสียแรงที่เจ้ายังมีพละกำลังมากนัก ทั้งที่เจ้าก็เป็นเชื้อสายกษัตริย์ และยังเยาว์วัย แต่บัดนี้กลับต้องมาตายจากไปโดยที่ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าอีกต่อไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าจงล่องลอยและอย่าได้ห่วงหาอาลัยสิ่งใดอีกเลย